ชำระหนี้สงฆ์จะไม่มีประโยชน์มันก็มีประโยชน์ในตัวทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี้ย ถ้ามันเคยมีขึ้นมาแล้วเนี่ยมันย่อมมีประโยชน์ในตัวโดยอัตโนมัติแต่คนหยิบใช้นั้นจะมีความคิดแบบไหนอย่างไรนั้นคงเป็นเขาเรียกอะไรรู้ไหมเป็นสภาวะทางจิตใจ เป็นสภาวะทางจิตใจว่ามองสิ่งนั้นน่ะเป็นอย่างไร ถ้าการมองไอ้นู่นเป็นเดรัจฉานไอ้นี่เป็นเดรัจฉานมนุษย์มนุษย์เองเนี่ยก็ ก็ถ้ามีศีลก็เรียกว่ามนุษย์แต่ถ้าไม่มีศีลก็เป็นเดรัจฉานประเภทหนึ่งที่ฆ่าคนกินหัวใจคนหรือกินตับไตไส้พุงคนอันนั้นก็น่าจะเป็นมนุษย์ที่ยังไม่โตขึ้นเป็นเดรัจฉาน ถามว่ามนุษย์เนี่ย นานๆนะศาสนาพุทธจะมีถึง ห้าพัน ปีเนี่ย นานๆจะมีปรากฏสักทีนึงบอกว่าพระพระก็ไม่ได้ไอ้นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นะสวัสดีนะครับนะคุณนา นะสวัสดีนะครับนะรักนาหมาน้อยสวัสดีนะครับเข้ามาแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจเอ่อสำหรับอะไรนะดอกกุหลาบก็ถามได้เลยนะหมาน้อยนะพิมพ์ถามได้เลยผมก็พูดให้คนฟังนี่ไม่ใช่อะไรให้ฉุดคิดว่า ก่อนที่เราจะนับถือสิ่งใดหรือก่อนที่เราจะฟังสิ่งใดขอให้เราจงตั้งสติ และเชื่อในฌานบารมีมากกว่าการการการเชื่อจากการพิมพ์หนังสือเพราะบางสื่อบางตัวอาจจะพิมพ์ผิดก็ได้หนู ซื้อหวยแกรนไว้หกหนึ่ง มีโอกาสถูกนะครับหวยแกรนหกหนึ่งนะ นะถามว่าเพราะอะไรเพราะเรามีสติและมีปัญญาจงพิจารณาทุกอย่างตามความเป็นจริงอย่าพิจารณาตามความเอาสะใจเอาความมัน เท่าแห่ไปด่าพระมันไม่มีประโยชน์และสุดท้ายมันลงมาหาเวจีนรกต้องลงไปอยู่ใต้ใต้ดินใต้น้ำใต้ลมใต้ไฟเนี่ยเท่าไหร่อ่ะเก้าสิบสองกัปยังต่ำกัปนี่นานนะโลกแตกสลาย เก้าสิบสองครั้งอย่างเงี้ย มันนานแล้วเป็นมหากัปด้วยมันนานนะมันนานนี่ก็หมายถึงว่าการที่เรายังกำลังใจคนให้เข้าสู่เทวดาเทพพรหมนิพพานนั่นคือการสร้างทานบารมีหนูซื้อหวยไว้ฝันเห็นสาม หกเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูให้ไม่ถูกอะครับคุณนาไม่ถูกนะ สาธุค่ะจะสร้างพระอยู่ครับนะตัวได้จะได้หน้าตักสี่สี่นิ้วนะคอยค่อยว่ากันอาโมทนาสาธุด้วยเนอะนะสร้างพระไว้เหอะนะบารมีพระพุทธเจ้าอ่ะตราบใดที่ยังไม่สิ้นศาสนาพุทธตราบนั้นคุณก็มีสิทธิ์ที่จะไปนิพพานได้ อ่ะมาแล้วนะหนูนา ซื้อหวยแกนสี่สิบสามเดี๋ยวดูให้นะ อ้าวถูกนะ ไพ่เป็น The Star นะหนูนามีโอกาสถูกนะสี่สิบสามเนี่ยดวงหนูนาขึ้นนะเนี่ยอ่านะ นะเป็น The Star หนูนาซื้อหวยไว้หวยแกรนห้าห้า อ่าขอบคุณนะครับนะดอกกุหลาบนะใครจะถามก็จัดดอกกุหลาบมาหวยแกรนห้าห้าไม่ถูกนะวันนี้นะหนูนา ไม่ถูกนะห้าห้าแต่สี่สามมีโอกาสถูกนะ ห้าสิบสอง เอามาเดี๋ยวดูให้